ร้องไห้กันหมด มอส-ต้นหอมและแข อึ้งความรัก13ปี ติ๊กและเปิ้ลแม้จนวันตาย ต้องบอกว่ารักนี้ไม่มีวันตายครับแม้สิ้นลมหายใจ มอส-ปฎิภาณต้นหอมและรัศมีแขครับร่ำไห้อย่างหนักอึ้งถึงความรัก ปรัสนีหนุ่มครับที่มาร่วมรายการหนึ่งเพื่อให้สาวจากทางบ้านนั้นเลือกแต่ไม่ได้รับการเลือก ก่อนที่จะเฉลยไม่มองหญิงพร้อมกับเรื่องราวความรัก13ปีสุดดราม่ากับแฟนหนุ่มที่เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันทำเอากูรูอย่างมอสดีเจต้นหอมและรัศมีแขนะครับร่ำไห้อย่างหนักกลางรายการ รายการนี้ครับหาคู่เดทที่นำหนุ่มโสดในฝันมาให้สาวโสดได้เลือกถึง5คน สาวโสดต้องตัดสินใจเลือกหนุ่มในฝันโดยมีคำแนะนำและจากเหล่ากูรูทั้ง4คนที่เป็นตัวช่วยลุ้นว่าหนุ่มในฝันที่จะเลือกเป็นหนุ่มโสดมีเจ้าของหรือไม่มองหญิง ล่าสุดเจนนี่สาววัย46ปีไม่เคยมีแฟนหลังจากที่ต้องสูญเสียพี่ชายไปจึงกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อทุกคนจนลืมดูแลหัวใจตัวเอง มาถึงวันนี้ขอเลือกตามหัวใจในวัย46ปี โดยเจนนี่นะครับเลือกติ๊กหนึ่งในหนุ่มปรัชนีออกมาก่อน หนุ่มติ๊กนะครับเผยเรื่องราวสุดดราม่าเคยมีแฟนเป็นผู้ชายที่คบหากัน13ปี7เดือน28วัน จู่ๆนั้นแฟนป่วยเป็นเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตก28วันที่ป่วยมีความผิดปกติของเส้นเลือดในสมองแต่กำเนิด หมอบอกว่าเป็นอาการแฝงที่ไม่มีใครรู้ พอไม่แสดงอาการอะไรแม้กระทั่งปวดหัวหมอก็จะบอกว่าไมเกรนกินยาก็หายจนเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงหัวใจบางมันก็ไปดันให้เส้นเลือดที่สมองแตก วินาทีสุดท้ายสวดมนต์ใส่บาตรในห้อง ICU กับเขา พออาหารตกถึงบาตรเขาก็น้ำตาไหลออกมา เขาไม่รับรู้อะไรแล้วแต่เขาพยายาม วันที่เขายอมไปก็คือเราบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมเดี๋ยวผมจะตามไป แล้วเราต้องได้เจอกัน นั่นก็คือวันสุดท้าย กอดเขาจนลมหายใจสุดท้าย ติ๊กปรัชนีหนุ่มนั้นเผยต่ออีกว่าคิดจะฆ่าตัวตายตามเพราะทำใจไม่ได้เพราะไม่มีใครแล้วอยู่โดยไม่มีเขาไม่ได้ แต่วันที่กำลังทำความสะอาดรูปเขาที่อัฐิไปปัดโดนรูปที่เคยถ่ายรูปเล่นด้วยกันเขาชวนไปวิ่งด้วยกัน คำพูดสุดท้ายแต่ยังไม่ได้ไปด้วยกัน หลานสาวหลานรักของเขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่า ทำไมลุงไม่ไปที่ที่เคยไปด้วยกันเด็กอนุบาล3พูดทำให้เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเขา ทำทุกอย่างแทนเขา อย่างที่เราเคยพูดกันไว้ เริ่มวิ่งแล้วก็นำเหรียญมาวางไว้ที่รูปเขา ผมทำแทนความฝันเขาแล้วนะผมวิ่งเหมือนเราวิ่งไปด้วยกันแล้ว ผมจะทำแบบนี้ตลอดไป อยากขอบคุณเปิ้ล แม้เราจะไม่เหมือนคู่คนอื่นทั่วไปแต่ความรัก13ปี7เดือน28วันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด ทำให้ผมรู้ว่าความรักแท้จริงคืออะไรทำเอากูรูในรายการนะครับทั้งดีเจต้นหอมหนุ่มมอส-ปฎิภาณและรัศมีแขนะครับถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร่ำไห้ออกมาถึงความรักของติ๊กปรัชนีหนุ่มคนนี้ เป็นเรื่องเล่าซึ้งๆครับของแขกรับเชิญปรัชนีหนุ่มในรายการหนึ่งที่ได้มาเล่าถึงคนรักบางช่วงบางตอนให้เราได้รับฟังกันครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ